อ้าวยังน่ะคือให้ละบาดนี้
ให้นะซะ
บ่ได้ให้บ่
คือเช็ดน้ำตา
บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยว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 สบายดีพี่น้องก่อนสบายดีนมมือก่อน
แม่นบ่เจ้าชื่อหยังนี่น่ะ
ชื่อหยังเจ้าน่ะ
ชื่อสะจัน
ชื่อสาวจันทร์กังโกบบ่
เออ
เออ <laughs> เออใช่เฮือนเจ้าน่ะ
อันนี้เฮือนต่ำมาเด้
เฮือนตามๆพู
เออเฮือนฮักกะเอ็ด
ฮู้จักเฮาบ่
เฮาบ่ฮู้จะบ่ได้เฮาสุดก่อนนี่
เจ้าบ่ได้หยังก่อ
<laughs> เจ้าบ่ได้เฮาเฮือนเฮา
<laughs> เออเฮาบ่ได้เข้าเฮือนเจ้าแล้วเจ้าบ่จักว่านี่
เออ เฮาบ่จัก
เออ อ่าอ่าอ่าบ่ได้ถูกผัวตีอีกบ่
บ่
จ้าแหละเพราะแขวตัวนี้จะเป็นอะไรบางยิงด้วยฮะแขวมันคือเข่าอันนี้
บ่ เนี่ยแต่ชุดก่อน
แขวตัวในน่ะ แต่ผัวตีจะชุดก้อนพุ่นบ่ มันแต่มันมันบ่ได้หล่อนบ่ บ่ได้ออกบ่
บ่ บ่
อืมอืมอืม
แตกเลยบ่
ปากแตก
แล้ว งามผัวตี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างได้อันนั้นมันผัวตีเจ้าน่ะ
หมดข้างนี่หั่นน่ะ
ข้างนี้ไอ้กี้คือบ่แม่นข้างนี้บ่
บ่แม่นข้าง
โอ้ตัวมันแตกนี่ตัวนี้ เออ <laughs> เจ้าอยู่เฮือนกับไผกินข้าวแล้ว
บ่เฮาบ่มีข้าวกิน
บ่มีข้าวกิน
อืม
เอ้ยป้าป้าไปเบิ่งเฮือนเจ้าผู้ไป อ่า บ่เชียงเดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเฮือนเราก็เด้อ โดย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 พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาหนีบไม้เนี่ยอาจารย์เอาหนีบไม้เนี่ย เอาข้อเชื่อมมา หนีบไม้เนี่ย ไป อย่างไว้แท้อย่างจะช้าหน่อยกว่า อ่าพี่น้องเอ้ย ใช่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 ทางใดเฮือนเจ้าน่ะ
นี่เด้เฮือนต่ำมาเด้
เฮือนต่ำนี่
อืม
อันนี้ผู้นี้ลูกชายบ่สบายดีก่อนครับ
เออลูกชายหาสองคนผู้หญิง
สบายดีก่อนเดี๋ยวพี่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 บอกให้เพิ่นสบายดีก่อนนบมือนบมือ
สวัสดีลูก
เออ
นี่ก็ลูกชายแหละ
นี่ก็ลูกชาย
เออ
เอานบมือก่อนนบมือก่อนครับ
ลูก
เออ พี่น้องเอ้ย
ลูกชายลอยนี่
ลูกชายลอย
อืม
ลูกชายลอยบ่ <laughs>
ลูกชายลอยแม่
ผัวเจ้าอยู่เฮือนบ่
เออ
เออ เอออันนี้บ่เฮือนเจ้าน่ะ
เออ
โอ้บัด สวนมันลายที่สวนมันนี่เนาะ
สวนมันเขา เฮาบ่มีสวนมันฮะ
นี่บ่ที่เขาบ่เตียงมาหาเจ้าน่ะ
เออ
อยู่นี่
เออเฮือนตัวนี้แหละ
ตัวตะกี้บัดมันบ่ทันใหญ่ปานนี้บ่
เออ
เออ เออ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 ใช่หมองอยู่อันนี้บ่หมกบันไดมัน คือเท่แท้อันนี้ บันไดขึ้นบ่นี่ก็ได้
บ่มี
อืม อืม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  อืมใช่ผัวเจ้าด้วยใช่ เพิ่นเข้าเข้า
บ่ฮู้น้ำลาวจักมันสิไปไสมัน
เข้าป่าเลย <laughs> เออติเตอร์กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ ดมมือก่อนนะ
ยกมือเลย
ผู้นี้ชื่อหยัง
เนี่ย เอ่อชื่อ ชื่อสาวตะกวางชื่อตะกวาง
ชื่อตะกวง
อืม
จักปีละหำ
เขาบ่จดอายุ
พอบ่ได้จดอายุ ผู้นี้เด้
อันนี้ก็ค่อยบ่จดคือเก่าแหละ
ชื่อหยัง
อันนี้อะ ชื่อบาเซน
ชื่อบ่อเสน
อืม
อืม อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย อ่าชื่อบ่อเสน
อืม
อ่าบ่ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่ เข้าโรงเรียนอยู่บ่หั่นน่ะ
ค่อยบ่ได้ปล่อยได้ซำนี้มันยังน้อยยัน อายมันบ่เบิ่ง
อื
กันมันใหญ่ซำนี้แล้วค่อยให้ไปเรียน
ม อ่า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 
ค่อยยันรถหันแหละเหยียบเพิ่นฮะ
เออแม่นหั้นแหละเนาะยังน้อยอยู่เนาะ เออ
มันยังบ่ฮู้หยัง
ยังบ่ทันจักมีหยัง
อืม
อืมพี่น้องเอ้ย กินข้าวกับหยังมื้อนี้น่ะ
บ่มีฮอดข้าว
บ่มีฮอดข้าว ข้าวเบิดแหละ
อืม
เออพี่น้องเอ้ยมันไปทางใดเบิดข้าวฮะ กินเบิดแหละ อันในที่เจ้าเจ้าอยู่ในชวนม่านไผอันนี้เอ้ย
อันเนี้ยห้องปู่
ของปู่เจ้า บ่ได้เป็นของเจ้าเองบ่
บ่
อืม
บันเฮือนจะจอดอะเด้
อ๋อเฮือนเฮาจอดกินนี่
เออ
อ๋อเฮือนนั่นน่ะพ่อของผัวเจ้า
เออ
แล้วเจ้าอ่าโดย เว้าดูโดยเออเว้าโดยแหละเด้อ
โดย
อืมอืมแล้วเจ้าบ่ได้ให้กับผัวเจ้าบ่ช่วงนี้ฮะ
บ่
เพิ่นก็บ่ได้ตีเจ้าบ่
บ่
ว่า <laughs> ช่วงนั้นเพิ่นตีเจ้าเป็นได้ไดเพิ่นจังตีเจ้าน่ะ เจ้าเฮ็ดได้ไดเพิ่นจังตีเจ้า
ได้เฮ็ดได้ได้
ไผตีไผก่อน
<laughs> คือกะ
เจ้าตีผัวก่อนบ่หรือว่าผัวตีเจ้าก่อน
จักแล้วค่อยก็บ่ฮู้คือกันแล้วอยู่ดำเดียวก็จักได้แล้ว <laughs> อยู่ไป
เอ้าสิบ่จัก
เงือบ่จะไป
อันน่ะพ่อเจ้าอยู่นำบ่หามตอนพ่อตีแม่เจ้า
บ่ไปลิ้น
ไปเล่นเจ้าอยู่สองคน <laughs> บ่แม่นจะตบผัวก่อนแล้วผัวจังตีเจ้าบ่จักว่าบ่แม่นซั่นบ่
บ่ บ่
เออ อ่าอ่าอ่าพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวบ่ได้มีกินตอนนี้ มื้อแลงสิกินใช่ซะ
บ่ ก็อยู่ท้องเปล่าแล้วบ่มีข้าว
อยู่ท้องเปล่า แต่เก่าจุมเจ้าไปเอาข้าวนำแซ่มากินซะ
ก็อยู่แบบนี้แหละกินแต่หน่อไม้นั่นแหละ
กินหน่อไม้เอา
เออ
โอ้ช่างว่าแต่บ่มีข้าวเลยบ่เดี๋ยวนี้นะ
อ้าวกะลี
อืมมีหยังซะน่ะเกลือบ่น่ะ
เกลือก็เจ้าให้นั่นแหละชุดก่อนนั่นแหละ
ผู้ใดเอามาให้นะฮะ
บ่าวโตชุงๆนั่นแหละโตจ่อยๆนั่นแหละ
บ่โตถึงชูกจ้อยๆไผเด้บัดกินนี่บ่
เออ บ่เตียงนั่นแหละ
บ่เตียง
เออ
เอ อบ่โตสูงๆจะจ้อยฮะ <laughs> หัวเราะ
ก็จ้อยแล้วมันบ่ได้ตุ้ย
เออบ่แม่นเฮาบ่
บ่
คือคือกันบ่
บ่จ้อยบ่เตียงแล้วมันคนคนจ้อย
คนจอยเฮาเด้
เออ เฮาบ่ได้เห็นเจ้าค่ะ
เฮาเฮาเฮาตุ้ยบ่หรือจอย
คนตุ้ย
<laughs> เฮาคนตุ้ยแต่ว่าเจ้าบ่เคยเห็นเฮา
อืม บ่เฮาบ่เคยเห็นเจ้าบ่ได้หาเฮือนเฮา
เออเฮาบ่เคยเข้าเฮือนเจ้า
เออ
มีมีบ่าวอย่างนี้มาเฮือนเจ้าหาเจออยู่บ่
เฮาจื้อแต่บ่เตียง
บ่เตียง
เออ
บ่าวเจอแต่บ่เตียงผู้เดียวนี่
เออ
อ่าผู้ยาวๆกี่นี่บ่ได้เจอบ่
บ่เฮาบ่ได้จื้อจักชื่อใดๆเฮาบ่ฮู้
เอ อพี่น้องเอ้ยอ่าๆๆผู้กี้นี่เพิ่นบ่เจออ่าอืมพี่น้องเอ้ยน้องๆเพิ่นมาเบิ่งมาเบิ่งบ่ลีสัมภาษณ์พี่น้องเอ้ยสวนนี้ใหญ่บ่ฮอดไสอันนี้
ก็ฮอดห้วยหั้นแหละ
ตัวนี้ก็แม่นของเพิ่นบ่
บ่นี่ของเขาในบ้าน
อันนี้ของอันนี้ของเขาตัวนี้
เออ
อืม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 พี่น้องเอ้ยคุมื้อนี้ก็ฮักแพงกันกับผัวบ่ได้ให้กันบ่
บ่
ก็ดีแล้วเด้อบ่ต้องให้กันอ่าผัวเมียก็ต้องฮักแพงกันนั่นแหละเจ้าจักปีถ้าจื้ออยู่บ่
เฮาบ่จื้อเด้เฮาแต่ยังน้อย
แม่เจ้าบ่ได้บอกบ่ซะว่าจะเพิ่นบ่ได้จดไว้
บ่ บ่
อืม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 พี่น้องเอ้ย <laughs> อยู่นี่โอ้ยต่ำแท้นี่หม้องเราอยู่เนาะพี่น้องเนาะอ่าคับแคบไปเลยนี่สาวจันเอ้ยอืมเจ้าน่ะชื่อสาวจันติบ้านหยังอันนี้สาวจันเพิ่นเอิ้นนี่
เนี่ยบ้านหนองแดง
บ้านหนองแดง
อืม
อืม
ชื่อมันน่ะลีสกีพีน
สกีพีน
อืม
บ้านสกีพีนอ่ะคือว่าบ้านหนองแดงซะ
อ้าวบ้านหนองแดงก็แม่นบ้านบ้านสกีพีนก็แม่น
มีสองชื่อ
เออ
เออพากันนอนอยู่นี่บ่สามสี่คนน่ะ
เออ นอนเนี่ยชนะ
ที่นอนไผไผ
ชนะ
ไผซื้อให้ที่นอน
ชนะเนี่ยบ่าวทุจจอยๆนั่นแหละซื้อฮะ
บ่เตียงฮะ
เออบ่าวเตียงนั่นแหละ
บ่โตจ้อยๆนะ
เออ
<laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮานี่บ่าวอันตุ้ยๆบ่
<laughs>
คันเจ้าเว้าเฮาน่ะมีคนมาถามแต่สิว่าเฮาบ่าวอันตุ้ยๆเนาะ
<laughs> เฮาบ่จักชื่อเด้
เฮาชื่อบ่าวลี
เออ
ชื่ออยู่ว่าบ่าวลีเฮาเป็นน้องชายบ่าวเตียง
เออ เออ
แต่เฮาน่ะตุ้ยบ่าวเตียงนั่นจ้อย
<laughs> เออ
แม่นบ่
แม่น
พี่น้องเอ้ยเออเวลาจะอาบน้ำอาบน้ำจะอาบอยู่ไสสาสจัน
ข้อยอาบอยู่อยู่นอกคั่นแหละน้ำอยากอาบก็บ่มี ทุกอหลีน้ำก็บ่มี
ทุกทุก ทุกอีหลีบ่เจ้าน่ะ
เออทุกอหลี
ทุกอีหลีอีหลอโอ้ยพี่น้องเอ้ย
เออ
น้ำบาดาลเจาะได้บ่อยู่นี่
ก็เจาะได้แหละ
คันมีรถเท่าไรเพิ่นจ้างเจาะอยู่พี่
หักสี่ล้านนั่นแหละ
สี่ล้านกีบอืมโยมเอาบ่
โยมเอาก็ได้เหรอ
อืมใช้ใดก็ได้
เออใช้ได้ก็ได้เหรอ
ไม่ยังฉัน น้ำยังฉันทางหลังเจ้าน่ะ
น้ำมันเนี่ย น้ำเทวดาแหละข่อยโตงเอา
น้ำเทวดา
เออ
มันเป็นได้น้ำเทวดา
เอาชังกะชีโตงอะดิ
น้ำฝน
เออน้ำพ่นนั่นแหละว่าน้ำเทวดา
<laughs> เออน้ำเทวดา
เออ
โอ้ยเนาะ
เฮาบ่มีน้ำมาแล้วเฮาทุกข์เฮายากกันอย่าเฮ็ดสวนก็บ่มีน้ำคู
อันนี้ชวนพ่อปู่เจ้า
เออ
เพิ่นอาศัยเฮ็ดแต่ยามฝนบ่
เออเฮาเฮาจะเฮ็ดผักกาดก็บ่มีน้ำ ทุกข์อหลีเฮานี่
ทุกข์อีหลีรอเจ้าเนาะ
เออทุกข์อหลีเฮือนอยากอยู่ก็บ่มี
อันนี้บ่ได้แม่นเถียงนาเจ้าบ่เฮือนเจ้าบ่นี่น่ะ
บ่แม่นเฮือนน่ะนี่เอ็ด ตูบแบ
แล้วเฮือนเจ้าอยู่ไสซะบ่มี
เฮือนแน่แหละเฮือนตูบแบแหละแบบนี้แหละแต่ บ่เตียงหันทายหัน
ตอนนั้นน่ะ
เออเฮือนอันนี้แหละ
เจ้าที่เจ้าอยู่หั่นใด
เออเฮือนเก่าอันนี้
ตอนนี้เฮือนเก่าละมากมาเฮ็ดใหม่บ่นี่น่ะ
เออมาเฮ็ดไม้เสาก็บ่มีค่อยทุกข์อหลีเบิ่งเสาก็เอา จักเสามันยังนี่เสาบลำลอยละบ่มีเฮาเสา
เออ
ทุกข์อหลีบ่าวเอ้ยข่อยเนี่ย
ทุกข์อีหลีรอเจ้าน่ะเนาะ
เออทุกข์ยากอหลี
อ่าๆๆพี่น้องเอ้ย เอ้ยแล้วเฮือนเฮือนเจ้าอีหลีก็บ่ได้มีบ่มีแค่หม้องอยู่หม้องเดียวนี่บ่
เออมองเดียวนี่แหละ
อืมนั่งดีๆห้ามนั่งขัดสมาธิดีๆขัดสมาธิขัดสมาธิเออเออๆๆๆอ่าเพิ่นเว้าลาวได้บ่
นั่นดี มันบ่ฮู้มันบ่ได้อยู่นำลาวมันก็บ่ฮู้
แต่เจ้านั่นเว้าพอเว้าได้อยู่
เฮาเว้าก็เว้าน้อยหนึงหั้นแหละเว้าหลายก็บ่ฮู้คือกันหั้นแหละ
เว้าหลายก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs>
<laughs>
เราก็บ่ฮู้คือกันนั่นแหละ
เออเจ้าเจ้าเจ้า พี่น้องเอ้ยอยู่นี้บ้านเฮือนซานเจ้าเนาะผัวเจ้าเพิ่นจักไปทางใดอันนี้เพิ่นไป เบิ่งมันบ่แนวใดพี่น้องบ่เห็นผัวเลาซ้ำ อืมอืมๆๆก็เดี๋ยวมาว่าสิเว้าตาไข่อีกก็พอแรงอีกแล้ว
บ่
แต่หึงแล้วบ่ตั้งแต่พุ่นบ่ก็บ่ได้
เออแต่เขาถ่ายพุ่น
เออ แต่พี่น้องเราถ่ายพุ่นแล้วก็บ่ได้บ่ได้ตีกันเลยบัดนี้
อืม บ่
อาๆๆสิเอาอีกอยู่บ่ลูกน่ะพอแล้วบ่
บ่
พอแล้วบ่
เฮาบ่ได้ลูกนึง มันบ่มี
พอแล้วเป็นแม่กระแด้งแล้วบ่บัดนี้
จักและเฮาก็บ่ฮู้
บ่ได้คุมบ่ซะ
บ่
เออได้แต่สองคนนี่พอ
ได้แต่สองคนนี่แหละ เออ
แล้วก็บ่ได้คุมบ่ได้หยังเลย
บ่
มันสิบ่มีแล้วเราเบิ่งน่ะเป็นแม่กระแด้งแล้ว
มันสิบ่มีมัน
อา <laughs> <laughs> อืมอ่าอ่าอ่าพี่น้องอยู่น้ำกันนี่ สามสี่แม่ลูกเราเนาะ ฮอดเทิงพุ่นแล้วติ
เออหัดเทิงพุ่นละ
กว้างเติบอยู่เนาะน้องอยู่ก็ได้ อืมอืมอืม พี่น้องเอ้ยอยู่หมอง อ้าวแต่เขาว่าเตียงมางามมันนี่ยังบ่ได้งามส่ำนี้บ่สาวจัน
บ่มันยังน้อย
ยังน้อยอยู่บ่
อืม
อืมบัดนี้ชูง
จะมาสุดนี้แหละมันสูง
เฮามานี่ชูงอีหลีเนาะบัดเฮามานี่เนาะผู้พี่น้องงามดีได้มันแล้วก็ได้
อืม
เออเออเออ เออไปซะไปเอาข้าวต้มขนมน้ำรสเฮาปะ แล้วเฮาสิเมื่อบัดนี้ เขามาเยี่ยมมายามเบิ่งเฮือนเจ้าหั่นนะเทื่อเพื่อเทื่อหน้าอยากมาเยี่ยมเฮาบ่เคยมาจักเทื่อ อ่า มาเยี่ยมสาวจันทร์ก้างโกบพี่น้องเอ้ย พี่เอออันนี้หม่องบ่หม่องใส่คาเจ้าน่ะ เจ้าตรงอยู่นี้ที่น้ำเทวดา อ่า อ่านี่บ่น้ำเทวดาเจ้าบ่น่ะ
ก็นำเทวราและตรงเอานี่
น้ำฝน
<laughs> นำพ้นก็นำเทวราแหละ
เอ อปะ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 มาหำมา อ่า ค่อยๆค่อยๆอย่าดื้อค่อยๆค่อยๆค่อยๆมา ค่อยๆเด้อหำเด้อ ค่อยๆมา ปะย่างก่อนก็ได้ปะเอ้ยมา มันนี่ก็อันใกล้สิก้นได้แล้วบ่นี่เอ้ย
ยังมันยังบ่ทันแก่
อีกจักเดือนอีกจักเดือน
โอ้ยยังเฮิงละ
ยังหึงบ่ อ่าบัดแล้วเจ้าก็พากันก้นช่อยเพิ่นนี่บ่
เออคันเขาบอกสิช่อย
อืม อืมอืมอืม นี่ใช้อันบ้านบ่ยาวไปกินนี่อันผู้ละอุ้มกินนี่
ใช่
อันผู้ละไปกินนี่ เลยไปพุ่นบ่
อืม
อืม งามลีมันมันก็ได้พี่น้อง อ่าตัว เอาข้าวต้มขนมให้น้องๆเพิ่นน้ำนี่ก่อนได้มาเลยมีจักหลังคาน้ำนี่ อ่าตัวบ่เสียมาถ่าอยู่นี่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ใส่ละ ไป หาได้บ่เสียงมา แป๊บหนึงพี่น้องเอ้ย อ่า โดยสบายดีเด้อทั้งนั้นเด้อ
ชีวิตอย่างมานี่คือกินแห้งแท้
ไปปลุก
สูบยาบ่
บ่นะ เราบ่ได้สูบ พูนพูนผู้ตู้ผู้
ป๊าดทุ เพิ่งพุ่นนี่ โคตร
<laughs> กลุ่มกุ้ม
อยู่หน้าปากซอยยังมีกิน อ่ะเนาะ
<laughs> อ่า
อ่ะอ่ะ อ่ะอันนัก
บ่ได้ผัวบ่ได้ตีแล้วเราว่าแต่ดนเลย
เออหักแพงแล้วเนาะ
หักแพงกันก็ดีแล้วเนาะอือๆๆยังไง
เพชรในเพชรในเพิ่นตีเพิ่นก็ตีแล้ว
เจ้าบ่ได้แม่นเจ้าตบเราก่อนบ่ผัวน่ะ
บ่
ผัวตีเจ้าก่อนบ่ บ่แม่นบ่
เอ้ยบ่แม่นบ่แม่นเนาะ
<laughs> มื้อนั้นน่ะอ้ายลูกเจ้าน่ะบ่ได้อยู่ในเหตุการณ์บ่
บ่
เออ ลูกไปก่อน <laughs> พี่น้องเอ้ย มีแต่สิเอาหยังดีให้น้องๆเพิ่นนี่เนาะ หมอมาม่านี่แหละอ่ะมาต่อแถวต่อแถว
ตกแถวตกแถว นายกตกแถว
ตกแถว <laughs> ยันตกแถวบ่ โอ้ยตลกเลย ว่าเดี๋ยวสิได้ ให้นี่แล้วก็สิได้
เด้อ อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดีลูก
อยู่ดีอยู่ดีอยู่ดี
อยู่ มานั่งมาเมียมา
ใครหำโป่ง ได้ละไปเด้อเอาโอเค
หนมมือเด้อ
หนมมือเอาโอเคคนละสองห่อพอได้อิ่ม นะครับ อ่ะได้ละพอเด้อ เอ
สะอาดอ่ะ บุก
ได้ละพอเด้อเอ้เอา พอเที่ยงเบิ่งให้ข่อยเด้ออย่ามันเต็ม นั่งได้อยู่บ่ มัน
เออเช่น
สี่นาที
อีกสี่นาทีบ่
เอาชูดอง
โอเคโอเคแล้วเพราะว่ามันสิเต็มแล้วนะพี่น้องยังลืมลบเพิ่น
เจ็ดดะดงเรีย
เป็นได้บ่ยาว เป็นได้ โหดบ่ เราอยู่ผู้เดียวแล้วบ่ เออ ได้ได้แล้วบ่แม่นบ่กินนี่
สบายดีได้แล้วหมอนี่นะเอาให้แม่ถือไว้ ลูก สาวจัน
No name no name no name เด้อ ไปสิตีเจ้าเด้อ
ได้อะไรกับว้าวอะไรกับ
ได้แล้วก็ให้หมู่แล้วบ่ พอแล้วจ้ะน่ะจะได้แล้ว
ปะ
พอพอได้แล้วไปยังบ่ได้กินนี่ อ่ะ ขอบใจขอบใจ อ่ะ
ธรรมดาเนาะ
ปัจจัยครบแล้วเนาะ ครบแล้วเนาะผู้น้อยนี่ได้หรือบ่นี่ได้หรือบ่ ฮะ
ได้แล้ว
ได้หรือบ่โอเค อ่ะสาวจันเนาะสาวจันเนาะซะเจ้ายังบ่ได้กินนี่
เตะเนาะ กิ๊กแท้เจ้านี่ แบบเด้ เมื่อยน้ำเจ้า
พี่น้องเอ้ย เจ้าก็เมื่อยคือกันบ่ อืม อ่าอ่าอ่า เจ้ายังให้อีกเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ย เอาปลาปลากระป๋องมาคนละป๋อง คนละป๋องเด้อ เพราะว่า มันสิเบิดอะไรของเราบ้าก็ได้คนละป๋องคนละป๋องแล้วพอเอาเอาไม่เอาไม่พายเจ้าอ่ะ
ได้เลย
อ่ะโอเค ไปไปไปได้แต่พอเด้อเอา เอา
นี่บ่ได้ นี่เอ้ย
เอ้ยเอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย ใช่ครบแล้วบ่ พูดนี่แหละ ขอบใจ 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 ยังสามคนเนาะ อ้าวเบิดบัตรนี่เฮ็ดได้บัตรนี่ ลงมาแล้ว
ยังเลือดไป
โกแล้วก็ไปแล้วบัตรนี่ สองนาทีโอเคโอเค พอมันสิเต็มเลยโทรศัพท์ค่อยก็ได้ฮะมา โอเคขอบใจ อ่า โอเคไปสาวจันนะ มานี่เจ้าน่ะ เจ้าว่าบ่มีข้าวกินบ่แม่นบ่ เอา เอาไปกิน พิเศษแน่เจ้าเอา
พรนะพร วัฒนะ วัฒนะ วัฒนะ
ใช่ก็ได้ โอเคอยู่ดีมีแฮงเด้อหักแพงกันเด้อกับผัวเด้อเดี๋ยวเขาสิมาเยี่ยมมายามใหม่เด้อเด้อโอเคอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮง เอ่อไปบ่เชียงมานี่
เลย
ขอบใจหลายๆเนาะ อ่า ไป
ไปเมื่อยมาหนึ่งไหวรถเข่า
บ๊ายบาย นึ่งกินรถเด้อเอ้ยเด้อ อยู่ดีมีแฮง อยู่แดงมีฮีพี่น้องเอ้ย อ่าไปสำหรับคลิปนี้เนาะบ่เชียงบ่ยาวขอโตบ่ว่าทีมงานถ่ายกินข้าวอยู่ อ่าไปให้อยู่ดีมีแฮงเจริญในศีลในธรรม แล้วว่าสุขุสุคนไปแบบไว้เออ มาไวไปไวพี่น้องเอ้ย
ไปไหวแน่
เนาะ โดยผู้เทื่อหน้าเทื่อหน้าก็จังมาเยี่ยมมายามเราใหม่เนาะเอาสบายดียาม แดดจ้าๆตอนเที่ยงเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อเบิร์สุขุสุคนเนาะโดย